โอ้
เราเอ่ยปากชมรัฐบาลอยู่เรื่องหนึ่ง
ใช่ มิติใหม่ของรัฐบาลกับการแก้ปัญหาที่เห็นไม่ตรงกัน
รัฐบาล ภาคธุรกิจเอกชน อยากจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกข้อตกลงการค้าเสรีที่เรียกว่า ซี พี ที พี พี
ค่ะ
แต่ เอ็น จี โอ ที่รวมตัวกันเป็นเครือข่าย FTA Watch
ค้าน
ก็คือก็คือกลุ่มศึกษาปัญหาหรือผลกระทบจากข้อตกลงการค้าเสรีภาคประชาชนนี่แหละ
ค่ะ
แต่ เอ็น จี โอ ในนาม FTA Watch เขาค้านค้านอย่างมาราธอน
ใช่
ดังนั้นเมื่อมีความเห็นที่มันแตกต่างกัน
ค่ะ
ดังนั้นท่วงทำนองของรัฐเมื่อวานที่เราต้องชมก็คือ
สวยงามมาก
ท่านทูตดอนรองนายกรมวต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ยกทีมใหญ่ประกอบด้วยข้าราชการที่เกี่ยวข้องและภาคธุรกิจเอกชนนำโดยสนั่นอังอุบลกุล
ค่ะ ยกทีม
บุกไป บุกไปที่ถิ่นของ เอ็น จี โอ บุกไปที่ศูนย์ชีววิถี
สวนชีววิถีนนทบุรีอืม
เป็นนั่งคุยกับตัวแทนของ FTA Watch
เปิดใจคุยกัน
เยี่ยมเลย
เออ
จริงๆนะเมื่อวานไม่มีข้อยุติแต่แต่
ไม่จบ
เรา
ทิศทาง
เราคาดหวังไม่ได้หรอกที่มันสามารถจะจบได้ในแค่นัดแรกหรือนัดเดียวของการพูดคุย
แต่มันมีทิศทางที่ดีขึ้น
เมื่อไหร่ที่นั่งคุยกันมันเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
เราจะไปกันที่
เราจะไปกันที่นะคะ คุณนิมิตเทียมอุดมนะคะ ในฐานะที่เป็นตัวแทน FTA Watch นะคะ แล้วก็นั่งคุยกับคณะของท่านรัฐมนตรีดอนเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ อืม
เมื่อวานเมื่อวานตัวแทนของ FTA Watch เขาก็ยืนหยัดยืนยัน
ค่ะ
จุดยืนสี่ข้อ
อืม
สี่ข้อเรียกร้องนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะคุยกับคุณนิมิตก็แล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ ในไส้ในรายละเอียดต่างๆนะคะ แม้ว่ายังไม่จบนะคะ แต่ก็มีทิศทางที่น่าจะดีขึ้นยังต้องคุยต่อ
แต่บรรยากาศดีนะ
ใช่ค่ะ ไปกันที่คุณนิมิตเลยนะคะ
บรรยากาศดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ครับครับนัดแรก ภาครัฐกับ FTA Watch ต้องบอกว่าบรรยากาศดีใช่ไหมครับคุณนิมิตเล่าบรรยากาศให้ฟังสักนิดสิครับแปลกใจมากๆเลยนะที่รัฐก็มีท่าทีอย่างนี้ได้เหมือนกันนะฮะ
<laughs> บรรยากาศ
ก็ก็น่าสนใจครับบรรยากาศดีครับก็ค่อยๆคุยกันฮะแต่ก็
โอ้
ก็มีคือเราใช้คำว่าคุยกันอย่างสร้างสรรค์ถึงแม้ว่าเราจะเห็นต่างกันครับ
ค่ะ
ครับเห็นต่างเห็นต่างกันอย่างชัดเจนเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อ อืม
เอ่อเวลาที่ท่านรองนายกอธิบายว่าได้เตรียมการอะไรยังไงก็ก็ก็เห็นชัดว่ามีข้อมูลที่มันมันไม่ตรงกันหลายประเด็นนะครับ
โอ
อื้ ม ข้อมูลไม่ตรงกันค่ะ
ครับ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 ภาคเอกชนที่เขาร่วมในการหารือนัดแรกด้วยอย่างเช่น คุณสนั่นอังอุบลกุลสภาหอการค้าดังนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ เขาแสดงท่าทีอะไรอย่างไร เมื่อวานไหมครับ
ก็ก็รับฟังด้วยกันอยู่อะครับไม่ก็ไม่ได้ไม่ได้คุณสนั่นเองก็เป็นคนพูดว่าเราพวกเรามาเจอกันมาคุยกัน
อืม
อย่างสร้างสรรค์นะครับ
โอเค
อืม
ก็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 ท่าทีของภาคธุรกิจเอกชนค่อนข้างจะสงวนท่าทีนิดหนึ่งฟังเป็นด้านหลักใช่ไหมฮะฟังเป็นด้านหลัก
ครับ ครับ ก็ครับประมาณนั้นครับ
โอเคเอาละครับผมเข้าใจว่าผมเข้าใจว่าบรรยากาศการพูดคุยมันคง kick off ด้วยการที่ทาง เอ่อ เอ็น จี โอ เนี่ย นำเสนอก่อนว่าสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยเนี่ยคืออะไรหนึ่ง สาม สี่ ห้าใช่ไหมครับ
เอ่อ คือเราได้แสดงจุดยืนว่าประเด็นที่ที่เรากังวลเนี่ยคืออะไรยังไงแล้วก็
ครับ
หลังหลังคือเริ่มต้นด้วยท่านรองนายกอธิบายว่าว่าว่าได้ไปเตรียมองค์กรที่เกี่ยวข้องแล้วได้ความเห็นยังไงได้ response กับความเห็นของ
ครับ ครับ
กรรมาธิการที่ตั้ง
ค่ะ
ครับ
การศึกษาเรื่องนี้แบบไหนแล้วหลังจากนั้นเราก็เลยได้ได้อธิบายกันนะครับว่าว่าเรา
อ๋อครับ
เราเห็นมุมนี้ยังไงยังไงครับ
ครับ ครับครับก็แสดงว่าทางภาครัฐเขาก็จะบอกว่าเขาคิดอะไรไปเขาเขาคิดอะไรไว้แล้วเขาทำอะไรไปบ้าง
อืม
แต่ก็ก็น่าน่าห่วงครับในแง่ในแง่มุมว่าถ้าเราบริหารราชการแบบ
นะฮะ
ถ้าเรา ไม่ balance ข้อมูลดีๆแล้วเรามีความเห็นจากหน่วยงานรัฐอย่างเดียวเนี่ยผมว่าอันนี้น่าห่วงครับ
โอเค อันตรายอันตรายถ้าฉะนั้นถ้าฉะนั้นคุณนิมิตไฮไลท์ให้ฟังสักนิดสิครับว่าท่านรองนายกดอนเนี่ยท่านทูตดอน
อืม
เอ่อท่านท่านท่านบรรยายสรุปทางซีกของรัฐอย่างไรบ้างครับเขาเขาทำอะไรไปบ้างครับ
สรุปการดำเนินการ เขาตระเตรียมอะไรบ้างอืม
คือเราไม่ได้ลงรายละเอียดกันแต่ว่าได้บอกว่าพอไปดูความเห็นของกรรมาธิการ แปดสิบสอง ข้อแล้วก็ความเห็นของหน่วยงานรัฐอื่นๆอีกประมาณสิบข้อเป็นหนึ่งร้อยสิบข้อแล้วพบว่า หนึ่งร้อยสิบข้อนั้นเนี่ย มีมีอยู่ประมาณสักสี่ข้อที่ที่อาจจะยังตอบไม่ได้นอกนั้นตอบได้หมด
เหตุผลภาครัฐไง
ฮะ
ค่ะ
และไอ้ข้อที่ที่บอกว่าน่าจะตอบได้ด้วยเนี่ยก็เป็นข้อที่เราห่วงกังวลเยอะๆมากอย่างเช่นกรณี ยูป๊อปหรือเรื่องของไอ้ การปกป้อง safety อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับของทางการเกษตรซึ่งซึ่งอันนี้เป็นเป็นประเด็นที่ที่พอพอได้คุยเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยก็ก็ร้อนกันขึ้นมานิดหน่อยเพราะว่าข้อมูลมันต่างกันเยอะ
โอเค
นะครับแต่ว่าก็ก็ก็ดีว่า
อืม
ทำให้เห็นว่าอ่าถ้าอย่างนั้นเราก็เห็นประเด็นหลักๆที่ต้องมาเอาข้อมูลมาแบกันแล้วก็ดูว่าจะยังไงแต่ข้อเสนอของของพวกเราก็คือว่าอยากให้ใช้กลไกเดิมที่มีอยู่ไม่อยากเผชิญหน้ากับความเห็นต่างเยอะก็ไปควรจะไปใช้กลไกของของกรรมาธิการที่เคยตั้งขึ้นมาแล้วแล้วก็มีทุกภาคส่วนเข้าไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันจะได้จะได้เหมือนกับเอ่อเป็นเวทีที่จะถกแถลงกันจริงๆไม่ใช่เวทีเผชิญหน้าครับ
อืม
กรรมาธิการที่คุณนิมิตพูดถึงก็คือกรรมาธิการของสภาผู้แทนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมา ถก
มัน
แลกเปลี่ยนกันด้วยเรื่องของซีพีทีพีพี
คือเป็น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 ชุดเดิมที่เคยมีครับเป็นชุดเดิมที่เคยศึกษา
โอ้ฮะ
แล้วก็เป็นชุดเดิมที่เคย เอ่อเรียกหน่วยงานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาให้ข้อมูลแล้วก็ดีเบตกันจนถึงขั้นออกผลการศึกษาขึ้นมาซึ่งตรงเราคิดว่าก็น่าจะไปเริ่มต้นจากสิ่งที่มีอยู่เพราะว่าท่านรองนายกเองก็ก็ท่านก็ประมาณว่าก็น่าสนใจที่จะไปไปเริ่มจากสิ่งที่มีเพราะว่าถ้าอย่างนั้นมันก็จะจะลำบากแต่ว่าท่านพูดอันหนึ่งว่าก็คงเป็นเหมือนกับไปเอาคำถามคำตอบที่ได้กันวันนี้ไปคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ
อืมอืมอืม แต่ว่าแต่ว่าเอ่อกระบวนการในการที่จะหาฉันทามติร่วมกันต่อไปนั้นเอ่อรองนายกดอนเขารับแล้วใช่ไหมครับว่าจะเอาผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการชุดนั้นมาเป็นตัวตั้งนะฮะแล้วก็ต่อยอดแล้วก็อัพขึ้นไปเพื่อประหยัดเวลา
เอ่อก็ยังไม่ได้รับยังยังไม่ได้รับร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าแต่ว่าอยากขอหารือกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนจนพวกเราถึงก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันมันก็ควรจะมี
รับไหมฮะรับไหมฮะ โอ้
channel ที่ที่ไม่ใช่ฟังแต่กับกับหน่วยงานรัฐอย่างเดียวมันต้องมี channel ที่จะเอาทุกภาคส่วนมานั่งคุยกัน
อืมอืม
อืม
ครับ
บทสรุปเป็นอย่างไรครับ บทสรุปของการพูดจาเมื่อวาน
บทสรุป บทบทสรุปก็คือว่า จะอันที่หนึ่งเนี่ยจะยังไม่ เอาเรื่องนี้เข้าสู่ครม.เพื่อที่จะไปไปยื่นความจำนงว่าเราจะขอเข้า ซี พี ที พี พี จนกว่าจะเคลียร์ข้อมูลกันจนจนแบบน่าพอใจความขัดแย้งเหลือน้อยมากๆอะไรเงี้ยใช้คำว่าเหลือน้อยมากๆนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะยังไม่เดินหน้าก็จะให้เวลากับหน่วยงานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องเนี่ยลองได้ทำงานกันอีกสักรอบหนึ่ง
ค่ะ
นะครับซึ่งผมคิดว่าข้ออันนี้สำคัญเพราะว่า
อืม
เราเองเราก็กังวลว่าถ้าถ้ามันยังมีความเห็นซึ่งต่างกันเยอะๆแบบนี้แล้วเดินหน้าไปขอเข้าร่วมก่อนเลยเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยสวยนักในในสังคมประชาธิปไตยแบบนี้ครับ
ค่ะข้อนี้ถ้าลองรับปากใช่ไหมคะจะจบตรงนี้ที่ที่ที่น่าจะเป็นบรรลุได้
ใช่ครับใช่ใช่
ค่ะ ส่วน process จากนี้ก็คือต้องรอเอาข้อมูลที่รับฟังนะคะจากเมื่อวานนี้ไปคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วหลังจากนั้นมันจะเข้าสู่ขั้นตอนของการมาธิการที่จะต้องเป็นคนเดินต่อจากตรงนี้หรือเปล่าเพื่อไปหาฉันทามติสุดท้ายหรือเปล่าคะ
พอพอไปฟังเสร็จแล้วยังไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อท่านรองก็บอกขอ
อ๋อต้องรอตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งก่อน
ขอเราตัดสินใจแต่ว่าที่รู้แน่ๆก็คือว่าอยากกลับมาคุยกันอีก สักรอบสองรอบนะครับซึ่งซึ่งทางเราเองก็ยินดีแล้วว่าหลังจากที่ไปสังเคราะห์ข้อมูลกันแล้วก็
อ๋อกลับมาคุย ค่ะ
แล้วส่งประเด็นกันดูเนี่ยก็เราก็พร้อมที่จะเอาทีมทั้งหมดมานั่งคุยกันเมื่อวานมันเป็นชุดเล็กครับคนที่ดูข้อมูลข้อมูลก็ก็ยังไม่ใช่ทีมทั้งหมดครับ
โอเค ครับครับ ครับ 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 ครับครับครับเมื่อวานผมมีข้อสังเกตนะฮะท่านทูตดอนพูดแปลกๆพูดว่าเรามีเวลาไม่มาก
อืม
มันมีกรอบเวลาที่จำกัดอยู่จะต้องไปให้คำตอบกับนานาชาติวันนั้นวันนี้เมื่อไหร่อะไรประมาณนั้นเมื่อวานท่านทูตดอนพูดในที่ประชุมร่วมชัดเจนไหมครับว่าต้องตัดสินใจในเชิงนโยบายเอาไม่เอาเอาอย่างไรเอาแค่ไหนภายใน
เมื่อไหร่
มันมันมีมันมีตัวเลขสี่สิบห้าวันนะครับ
เมื่อไหร่
สี่สิบห้าวัน
นับจากวันไหนนะฮะ
ยังยังไม่ทราบว่านับจากวันไหนแต่ว่ามีตัวเลขที่ที่พูดกันหลายครั้งว่า สี่สิบห้า วัน ซึ่งซึ่งพวกเราเองก็ก็บอกว่าคือจะมีกรอบเวลาก็ได้ แต่ว่าจะต้องมีความชัดเจนว่าเราจะเจรจาคุยกันแบบไหนยังไง
โอเค จะคุยกันอย่างไรโอเค
ครับ
อืม
แล้วตัวเลขมีเวลาแค่สี่สิบห้าวันเป็นตัวเลขที่ออกจากปากท่านท่านทูตดอนใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
โอ้
อืม
สี่สิบวันนี่สั้นเหมือนกันนะ
ค่ะ เร็ว
สั้น
โอเค
มาก
อยู่ครับ
สุดท้ายเลยนะคุณนิมิตสุดท้ายเลยอะไรคือความแตกต่าง ที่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 สำคัญที่สุดฮะเมื่อวานที่ที่ที่แตะแตะความคิดกันเนี่ยนะครับ
ไฮไลท์ที่สุดที่เห็นไม่ตรงกัน
อะไรที่เป็น
ก็ก็
อืม
ความแตกต่างสำคัญที่สุด
มีมีมีสี่ข้อที่ที่ผมได้ หรือทางเพจของ FTA Watch ก็ได้แถลงไปแล้ว อันที่หนึ่งเนี่ยผมว่าเป็นประเด็นสำคัญมากๆคือเรื่องของ ยู พี โอ พี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ค่ะ
ฮะ
ซึ่งมันจะมีผลกระทบต่อความหลากหลายทางชีวภาพของประเทศ
ยูปรอปอืม
นะครับ
ครับ
อันอันที่สองในเรื่องของ เอ่อสิ่งแวดล้อมซึ่งซึ่งเรากังวลเรื่องของขยะนำเข้า
ครับ ครับ
อืม
ครับ
นะครับอันอันอันที่สาม
ค่ะ
ครับ
ที่ยังต่างๆกันอยู่ก็คือเรื่องของเอ่อ
ครับ ครับ
ไอ การคุ้มครองนักลงทุนนะซึ่งตรงนี้จะจะเป็นประเด็นใหญ่เพราะว่าถ้าถ้ารัฐเองมีนโยบายที่อยากจะ ดูแลสาธารณะเนี่ยแล้วมันไปกระทบผลประโยชน์ของนักลงทุนแล้วนี่จะเป็นปัญหา
ค่ะ
โอเค
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องสุขภาพเรื่องของ เอ่อเอาเอาเรื่องของ การขึ้นทะเบียนยาไปผูกกับเรื่องของสิทธิบัตรซึ่งมันจะทำให้เราไม่สามารถผลิตยา
อย่าเลย
ชื่อสามัญได้แล้วก็จะมีผลทำให้ยาราคาแพงเพราะว่าสี่ประเด็นหลักเนี่ยเป็นประเด็นที่ถ้า
โอเค
ค่ะ
ถ้าจะต้องเคลียร์เนี่ยก็ก็ต้องคุยเรื่องพวกนี้ครับ
โอเค
คุยให้จบ อ่ะงั้นเดี๋ยวรอ
โอเค
ครับ
ติดตามในช็อตต่อไปอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วค่อยมาอัปเดตกันนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับคุณคุณนิมิตครับ
คุณนิมิตค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะคุณนิมิตเทียนอุดมนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ตัวแทน FTA Watch ค่ะ เดี๋ยว
เอาละครับ